สารคดีย่ำสันดอย จากทางสมิงผ่านและวิญญาณไพร โดยสังคีตจันทนโพธ หมีตะลุมบอน พรานถือว่าเรื่องการยิงสัตว์ป่าให้บาดเจ็บ เป็นมารยาทที่พรานระมัดระวังกันมากเพราะชาวป่าชาวบ้านที่ออกหากินในป่าซึ่งไม่ได้รู้อิโนอิเหน่ด้วยอาจโดนสัตว์ที่ยิงบาดเจ็บนั้นคิดบัญชีเสียชีวิตแทนได้ สัตว์ป่านั้นตามปกติก็ดุร้ายอยู่แล้วแต่เมื่อหัวใจของมัน จารึกเอาความบอบช้ำและบาดแผลของมันหายสนิทดีแล้วความดุร้ายของมันจะเพิ่มขึ้นถึง 2-3 เท่า ดุแม้กระทั่งจะโผเข้างับและตบปืน หมีเป็นสัตว์ป่าประเภทหนึ่งที่ดุร้ายมากโดยเฉพาะเมื่อชีวิตนี้ครั้งหนึ่งเคยบาดเจ็บมาแล้ว กรงอุ้งเล็บของหมีนั้นตะปบเหยื่อเข้าเมื่อไรถ้าไม่ตายก็ถึงขั้นเลี้ยงไม่โตเอาทีเดียวละ สำหรับมนุษย์หมีเป็นสัตว์ประหลาดทั้งที่ร่างกายใหญ่กว่าไม่น่าเชื่อว่าหมีนั้นไม่ชอบศพในตากับคนไม่มีใครบอกเหตุผลได้ว่าเพราะอะไร ทุกครั้งที่ประจันหน้ากันนั้น มันจะไม่ตะปบส่วนอื่นๆของร่างกายเหมือนเสือแต่จะคล้ายหมู คือหมูเจาะลงแถบบริเวณโคนหว่างขา หมีจะตบตรงบริเวณท้ายทอยด้วยอุ้งเล็บขาหน้าถลกหนังหัวมาปิดลูกตาเสียทุกครั้ง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็ไม่รู้ จริงอยู่หมีเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างใหญ่โตตัวของมันน้องๆถังยางมะตอยหนังหนายิงยากเพราะมีน้ำอดน้ำทนมาก แต่ทุกครั้งที่ถูกปืนนัดแรกมันจะแหกปากร้องเหมือนวัว10 ตัวถูกเชือดคอพร้อมๆกัน เสียงหมีถูกปืนนั้นสะท้อนสะท้านไปทั้งหุบห้วยและขุนดอยขย่มขวัญพรานมือใหม่ดีนักเชียว สำหรับพรานผู้เจนป่าแล้วจะเลือกภูมิประเทศที่สูงกว่าในการปะทะกับหมีเพราะพรานรู้ดีว่าหมีเมื่อถูกยิงมันจะม้วนตัวกลมแล้วกลิ้งจากที่สูงมาตามส่วนลาดของไหล่เขาพร้อมกับเสียงร้องคับป่าไม่ว่ากระสุนปืนจะถูกจุดสำคัญหรือไม่ก็ตาม แน่นอนที่สุดถ้าหากพรานนั้นอยู่ที่ต่ำและยิงหมีจากที่สูงถ้าเป็นเช่นนี้ก็พึงสังวรและก็วิ่งหนีได้แล้วเสี่ยงอันตรายเกินไปเพราะถึงแม้เป้าจะขนาดถังยางมะตอยก็ตามแต่การยิงในโอกาสที่ฉุกละหุกหวังผลสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ยาก ถ้ามีที่ราบเรียบตรงที่ประจันหน้ากันนั้นหมีที่ถูกยิงและพรานเปิดแผลฉกรรจ์ไม่ได้มันจะควบสี่ตีนเข้าชาร์จทันทีการยิงตอนนี้อันตรายเพราะการยิงแสกหน้าหมีเมื่อตอนมันก้มงุดนั้นมักไม่ได้ผลไม่ว่าจะเป็นไรเฟิลหรือลูกซอง แรงทะลุทะลวงของปืนขนาด.375 แมกนัมพอมีหวังบ้างแต่สำหรับต่ำกว่าขนาด3006หรือ.304เชื่อว่าสะกดมันไม่อยู่แน่นอน และอีกอย่างหนึ่งการยิงแบบฉุกละหุกนั้นแม้แต่พรานเก่าๆก็ยังไม่วายเต้นเป็นเจ้าเข้าเหมือนกัน สัตว์ป่าทุกชนิดจุดตายจะอยู่ที่แสกหน้ารูหูคอต่อแล้วก็ที่โคนขาหน้า หรือที่พรานนิยมเรียกกันว่ารักแร้แดง สำหรับหมีจุดต่างๆเหล่านี้มักไม่เป็นผลเพราะหัวใจหมีนั้นไม่ได้อยู่โคนขาหน้าแต่จะคล้อยมากลางๆตัวเกือบจะถึงเอว ดังนั้นแถบนี้จึงเป็นบริเวณที่พรานเลือกเอาเป็นจุดตายที่จะยับยั้งมันได้ แต่พรานรู้ว่าการยิงสัตว์ที่วิ่งเข้าชาร์จนั้นการหมายยิงหัวใจกับเป้าเคลื่อนที่ย่อมไม่มีทางสำหรับหมีส่วนที่พรานจะหยุดมันได้และบังคับให้มันเป็นเป้านิ่งก็คือการหมายยิงที่เอวถึงแม้จะพลาดจากจุดหัวใจไปแต่มันจะหยุดทันทีทรุดลงก้นกระแทกหมุนเป็นวงกลมเหมือนนั่งเก้าอี้ตัดผม คราวนี้หากพรานมีความใจเย็นเพียงพอก็เดินเข้าไปหามันและก็ยิงทีละนัดซ้ำ มันจะอวสานเมื่อไรนั้นอยู่ที่จะยิงจุดตายของมันได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะยังไงรูปตัววี คอลล่าสีขาวตอนล่างสุดนั้นคือจุดที่อยู่หัวใจของมัน ท่านผู้อ่านอาจจะเชื่อครึ่งและไม่เชื่อครึ่งว่าหมูป่าในป่าน้ำมันแทบจะไม่มีเลยตรงข้ามกับหมีหมีให้น้ำมันซึ่งเคี่ยวและเป็นปี๊บหนังของมันจะชุ่มไปด้วยน้ำมันมากสิจนไม่เคยมีใครฟอกหนังหมีได้ทั้งผืนเลย หมีเป็นสัตว์ที่ทนทานต่อการกระแทกกระทั้นกลิ้งลงเขาโดยที่ร่างกายของมันไม่ได้เป็นอะไรเลยมนุษย์จึงเชื่อกันว่าหมีนั้นจะต้องมีดี ดังนั้นดีหมีจึงมีราคาแพงและก็หายาก ดีหมีนี้มีขนาดใหญ่และถุงโตเมื่อพรานได้หมีมาเขาจะยังไม่ตัดเอาถุงน้ำดีในทันทีแต่จะทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก่อนเพื่อให้น้ำดีที่กระจายไปอยู่ตามส่วนต่างๆนั้นเดินทางกลับเข้าถุงน้ำดีเสียก่อน เป็นการเดินทางกลับครั้งสุดท้ายเมื่อตัดในวันรุ่งขึ้นจะได้ดีหมีอันใหญ่โตมีราคาดี ฤดูฝนในป่าดิบและดงดอยนั้นเนื่องจากต้นไม้มีมากและหนาแน่นความชื้นมีมากละอองฝนตกโปรยปลายไปทั่วมองทางไหนก็จะเห็นเป็นสายของกลุ่มเมฆสีเทาเบื้องบนขุนเขาและทิวดอยที่สลับซับซ้อน ต้นไม้ในป่าซึ่งแห้งกรนในฤดูแล้งเมื่อฝนเริ่มความชื้นมีมากก็สลัดใบเก่าผลิใบใหม่สีเขียวอ่อนและสีอื่นๆผุดขึ้นเต็มราวป่า มีความชุ่มเย็นทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตก็เพิ่งจะเริ่มต้น ต้นไผ่ซึ่งก็มีมากมายกระจัดกระจายไปทั่วหมู่บ้านเมืองงายดอยนางเชียงดาวติดบ้านมูเซอร์นั้นก็แตกหน่อและเริ่มขยายพันธุ์ตามธรรมชาติตามกาลและเวลาเมื่อฤดูฝนเข้ามาเยือน หน่อไม้เป็นอาหารหลักรองจากข้าวเป็นของยังชีวิตของคนในป่าที่ไม่เคยเบื่อหน่ายและก็มีจำนวนที่มากมายเหลือคณานับ มีมากทุกหุบห้วยและขุนดอย ชีวิตคนในป่ากับหน่อไม้เป็นอาหารอันแยกกันไม่ออกชั่ว 5-6 เดือนที่ฝนพรำนั้นเป็นโอกาสอันดีที่ชาวบ้านป่าจะได้ออกไปเก็บหามานำไว้บริโภคบ้างก็ดองเปรี้ยวเป็นหน่อไม้ดองบ้างก็นำมาต้มอัดเก็บใส่ปี๊บไว้ออกจำหน่ายขายกินยามฤดูหนาวและฤดูแล้ง หน้าที่หน่อไม้ไม่มีจะกินเป็นนาทีทองที่ชาวบ้านจะกอบโกยเอา หน่อไม้ในป่านั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของใครแสวงหาได้ก็เก็บเอาไปอิสระทุกอย่าง ป่านั้นใครไม่ได้เป็นเจ้าของนอกจากกรมป่าไม้ คนเข้าไปเก็บไปตัดขุดหน่อไม้ได้สัตว์ก็ไปหากินได้เพราะของชอบเหมือนกัน พรานหวันก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปคือมีสิทธิ์ที่จะออกไปเก็บหาหน่อไม้มาต้มจิ้มน้ำพริกกินเหมือนคนอื่นๆได้เหมือนกัน เช้าวันนั้นท้องฟ้ายังเต็มไปด้วยเมฆฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืน และวันนี้ก็คงจะอีกทั้งวันที่เป็นเช่นนี้ คนบ้านป่าเขาเรียกกันว่าฝนกลางพรรษา แต่เมื่อตั้งใจแล้วถึงแม้ฟ้าดินจะไม่อำนวยหากทว่าเมื่ออาหารเช้าผ่านไปแล้วอีกห่อหนึ่งที่ใช้ใบตองห่อก็ยัดใส่ถุงย่ามผ้าขาวม้าคาดเอวเสียมหนึ่งเล่มแต่ที่ลืมไม่ได้ก็คือปืนลูกซองเดี่ยวสตีเว่น สโลแกนของคนเข้าป่ามีว่า เข้าเถื่อนอย่าลืมพระเข้าป่าอย่าลืมปืน ลูกปืนปลอกสีแสดส้มยี่ห้ออีเล่ชนิดเบอร์ 4อีก2นัดเตรียมไว้สำหรับยิงไก่หรือกระรอก ลูก LG หรือ SG ลูกขนาดหนักๆสำหรับยิงสัตว์ใหญ่นั้นไม่มีประโยชน์เพราะที่ที่พรานหวันไปขุดหาหน่อไม้นั้นมันเป็นป่าที่ห่างหมู่บ้านเพียง2 กิโลเมตรก็ไม่ถึงดีเก้งกวางที่ไหนมันจะมาเพราะสัตว์เหล่านี้กลัวคนเหมือนกัน ขุดหน่อไม้ได้ไก่ป่าสักตัวถอนขนแกงไก่มื้อเย็น ฝนแฉะแฉะอย่างเงี้ยเหล่าโรงสักกรุ๊ปสองกรุ๊ปแก้หนาวครึ้มใจจะตายไปคงรอดตายไปอีกมื้อหนึ่ง เครื่องมือขุดหน่อไม้นั้นก็มีแต่เสียมหรือกระเสียม ก่อนอื่นเรียนท่านผู้อ่านสักนิดว่าหน่อไม้ทำไมไม่ใช้มีดตัด ครับอย่างนั้นหน่อแก่เคี้ยวแล้วเหนื่อยเหงือกและฟันหน่อไม้ไอ้ที่เนื้อดีและวิเศษนั้นคนบ้านป่าเขาชอบหน่อใต้ดิน อันหมายถึงมียอดเพียง1 นิ้วโผล่พ้นดินมาหน่อชนิดนั้นกรอบและนุ่มดีนัก ดังนั้นเสียมหรือกระเสียมด้ามยาวสัก1 เมตรถุงย่ามสำหรับใส่หน่อไม้จึงจำเป็นกว่า พรานหวันกับพรรคพวกชาวบ้านเดียวกัน 4-5 คนและสุนัขพื้นบ้านอีก2 ตัวออกเดินทาง ทุกคนรู้ว่าในป่าไผ่ตอนที่ฝนพรำนั้นรกทึบและเต็มไปด้วยฝูงยุงและแมลง นอกจากจุดนั้นยังต้องระมัดระวังสัตว์อื่นๆที่โปรดปรานหน่อไม้ด้วยเหมือนกัน พอถึงป่าไผ่ริมลำห้วยทุกคนก็แยกย้ายกันไปขุดหาเอาสุดแต่ความพอใจ พรานหวันซึ่งเคยเป็นพรานล่าสัตว์แต่วันนี้แปรสภาพมาเป็นพรานล่าหน่อไม้ก็ปลีกตัวไปพร้อมกับสุนัขโกโรโกโสตัวหนึ่งในจำนวน2 ตัว อีกตัวหนึ่งตามใครไปก็ไม่รู้ ปืนและย่ามเอาวางไว้ใกล้ตัวเผื่อว่ายามฉุกเฉินหน้าสิ่วหน้าขวานจะได้คว้าได้ทันท่วงที มีดเดินป่าก็วางกองพิงรวมกับถุงย่ามใส่ห่อข้าวซึ่งบัดนี้ห่อข้าวเอาแขวนไว้กับกิ่งไผ่เพื่อให้ห่างมดขึ้น จำได้ว่าหน่อไม้นั้นพรานหวันขุดได้ยังไม่ถึงเครื่องย่าม และก็ไม่เกิน10 หน่อแน่นอนเสียงสุนัขติดตามก็เห่าขึ้นเสียงถี่ยิบดังไปไกลทางกอไผ่ด้านหน้าห่างประมาณ8 วาสัญชาตญาณกระตุ้นโวบให้เกิดความรู้สึกระวังภัยทันทีพรานหวันโดดเข้าคว้าปืนไว้ก่อนมันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมันเถอะ แต่ก่อนที่จะได้คำตอบเจ้าของร่างที่เสียงสุนัขนั้นเห่าเสียงขรมก็ปรากฏร่างขึ้นถังยางมะตอยยังไงอย่างนั้นผิดกันนิดเดียวตรงที่ถังยางมะตอยวิ่งเคลื่อนไหวได้ใช่แล้วครับมันคือหมีควายตัวมหึมามันควบสี่ตีนเต็มเหยียดหนีสุนัขที่ไล่เห่าตามหลังมันมุ่งหน้ามาทางพรานหวันฝ่ายพรานหวันนั้นสะดุ้งเล็กน้อยแต่เมื่อแน่ชัดแล้ววิญญาณป่าที่หล่อหลอมหัวใจเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไร ทำให้คนเช่นเขามีก้อนหินเป็นหัวใจ ตกใจสะดุ้งในตอนแรกเท่านั้นแต่ก็ระงับมันไว้ได้กลัวนั้นก็กลัวแน่แต่สัญชาตญาณเป็นไปโดยอัตโนมัติปืนลูกซองสตีเว่นเดี่ยวถูกตวัดขึ้นประทับบ่าผ่านท้ายเข้าซอกไหล่ยังไม่ทันสนิทนิ้วชี้ที่สอดเข้ากรงไกก็กระดิกทันที เสียงปืนดังก้องป่าระยะแค่นั้นแทบไม่ต้องเล็งมีเคราะห์ร้ายร้องเสียงดังโอ้ก้องป่าเมื่อสิ้นเสียงปืนพร้อมกับแรงปะทะของกระสุนหมีถูกยิงให้หยุดกึกอยู่กับที่พรานหน่อไม้อีก 3-4 คนเพ่นหนีกันวูบวาบสุนัขเห่าเสียงถี่ขึ้น ผิดที่คาดคิดว่ากระสุนนัดนั้นจะสะกดมันไว้ได้พรานหวันนั้นลืมไปว่าลูกปืนอีเล่นั้นเบอร์ 4เบอร์ที่เตรียมไว้สำหรับยิงไก่ป่าและกระรอกเมื่อมายิงหมีอย่างเก่งก็แค่ขนร่วงไม่กี่เส้น จริงอยู่แรงปะทะต้นสูงถึง 3,000 ฟุตปอนด์ถึงจะส่งร่างหมีจอมโหดลงไปนอนเคเก้ได้แต่กระสุนนัดนั้นทำให้มันบันดาลโทสะพอสิ้นเสียงร้องคราวนี้มันขึ้นยืนสองขาก้าวสามขุมเดินเข้ามาหาพรานหวันทันทีกางอุ้งเล็บตีหน้าเหมือนนกอินทรีผงาดปีกเตรียมตะครุบเหยื่อ พรานหวันก็ตกใจเหมือนกันเพราะเครื่องทุ่นแรงนั้นคว่ำคู่ต่อสู้ไม่อยู่แล้ว ลูกปืนนัดใหม่ก็ยัดไม่ทันและอยู่ไหนก็ไม่รู้ สายตาทิ้งร่างหมีทูตมรณะตัวนั้นไม่ได้มันย่างก้าวเข้ามาจนใกล้เห็นเขียวเหลืองโพรงคอและปากสีแดงน้ำลายยืดใกล้เสียจนมองหน้าหมีแทบจะต้องแหงนเพราะมันยืนมือไวเท่าความคิดมือเปลี่ยนจากกำคอปืนมาเป็นปากลำกล้องเงื้อไปข้างหลังสุดแขนเอาแรงเหวี่ยงฟาดลงไปบริเวณหน้าสุดแรงเกิดเพลาะ มันไม่ใช่เสียงกระโหลกหมีแตกดังที่คาดคิดแต่มันเป็นเสียงไม้ด้ามปืนพานท้ายหักสะบั้น หมีร้ายเซผงะไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเท่ากับไปทำให้มันเกิดโมโหโทโสเพิ่มขึ้นอีกเสียงคำรามก้องป่าเหมือนวัวถูกเชือดคอพร้อมๆกัน5 ตัวคราวนี้หัวใจของพรานหวันหล่นลงไปที่ตาตุ่มถอยหลังโกรธฝ่ายหมีนั้นก็กางอุ้งเล็บเตรียมตะปบใกล้เข้ามาร่างใหญ่นั้นเข้าใกล้สิจนแทบจะได้กลิ่นลมหายใจที่แสนจะเหม็นจากมัน ใจนั้นคิดแต่เพียงว่าวันนี้คงเป็นวันอวสานเสียเป็นแน่แท้เพราะอาวุธเครื่องทุ่นแรงนั้นไม่มีอะไรเลยแม้แต่ไม้จิ้มฟัน แต่ในช่วงความเป็นความตายมาลอยวนอยู่ตรงหน้านั้นเหมือนมีจิตสำนึกกระตุ้นเตือนให้นึกคิดถึงเสียมที่ใช้ขุดหน่อไม้ถึงแม้จะเล็กและก็ไม่มีพิษสงอะไรซึ่งก็ยังดีกว่าที่ไม่มีอะไรเสียเลย แทบจะไม่เสียเวลาเลยสำหรับการคว้าเอาเสียมมาถือไว้ในมือและในท่าเตรียมแทงเช่นทหารมือกำด้ามไว้แน่นปลายเสียมซึ่งเป็นเหล็กถูกแยงรบกวนบริเวณใบหน้าหมีซึ่งก็ได้ผลบ้างมันเหมือนหมัดแย็บถึงไม่เปิดบาดแผลได้แต่ก็ทำให้ศัตรูพะวักพะวงปิดป้องอยู่ไปมา เหมือนล่อหลอกให้คู่ต่อสู้เปิดช่องว่างให้หมีไม่ใช่นักมวยพรานหวันคุมสติได้ดีเป็นเยี่ยมทันทีที่หมีเปิดช่องว่างให้ตรงหน้าอกโคนรูปตัววีสีขาวพรานหวันกระตกเสียมทางด้ามคืนจากแรงบิดตอนบริเวณใบหน้าสัตว์ร้ายแล้วโถมสุดตัวพุ่งเต็มเหยียดแทงที่โคนรูปตัววี อนิจจาเสียมที่แสนจะทื่อแทงสุดแรงและผสมกับหมีหนังเหนียวปลายเสียมชำแรกเนื้อมันเข้าไปได้เพียงครึ่งนิ้วจะถึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบพรานหวันใจหายวูบกดด้ามเสียมไว้แน่นไม่ยอมปล่อยยันไว้ไม่ให้มันเข้าใกล้ สัญชาตญาณป่าหมีตะปบด้ามเสียมนั้นทันทีมันมีความคิดว่าถ้าหากมันสาวด้ามเสียมเข้ามานั้นพรานหวันจะต้องติดไม้มาให้มันตะปบถลกหนังหัวจนได้มันสาวไม้พายด้ามเสียมเข้ามาทันทีด้วยแรงอันมหาศาลพรานหวันก็ดึงไว้มันลากเข้าไปแล้วก็ลากเข้าไป ท่านผู้อ่านครับพรานหวันถูกลากมากขึ้นเท่าไหร่ปลายของเสียมซึ่งเป็นเหล็กก็ชำแรกฝังลึกเข้าไปในตัวหมีเท่านั้นมันอาฆาตโกรธได้จนลืมความเจ็บปวดเลือดทะลักออกมาแดงฉาน แน่นอนเลือดไหลโกรกออกอย่างนั้นไม่นานนักมันก็หมดแรงสองขายืนไม่ถนัด และแล้วที่สุดสัตว์ร้ายร่างมหึมาก็ล้มฟาดกับพื้นทั้งยืนเสียงดังสนั่น หมาสองตัวที่ติดตามมารุมเห่าและโดดเข้าถึง พรานหวันก็สิ้นเรี่ยวสิ้นแรงสั่นไปหมดทั้งตัวทรุดนั่งก้นกระแทกกับโคนต้นไม้เหนื่อยแทบจะขาดใจมองดูร่างหมีที่กระตกกระตกอยู่สองสามทีเสียมปากขาอกเด่อยู่แต่ก็ยังดีใจเพราะชีวิตยังรอด ส่วนเพื่อนฝูง 3-4 คนบ้างอยู่ในกอไผ่เข้าไปได้ออกไม่ได้บ้างก็เป็นทาสานเป็นชะนีอยู่บนยอดไม้บ้างก็วิ่งเร็ว1 กิโลเมตรทำเวลาได้เหมือนวิ่งแค่100 เมตรช่างเก่งแท้ๆพรานหวันเดี๋ยวนี้อยู่บ้านใหม่เมืองงายเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ใครผ่านไปกราบไหว้พระสถูปสมเด็จพระนเรศวรแล้วจะเลยไปคุยกับเขาบ้างก็ได้เพราะผู้กล้าหาญเช่นเขาบนดอยนางติดดอยหลวงเชียงดาวนั้นพรานหวันผู้มีน้ำใจเป็นยอดวีรกรรมของเขาเฉียดคุกตารางนิดเดียวเพราะยิงเลียงผามาแล้วบนดอยนางหลังบ้านนั่นแหละ